หลวงพ่อทองครับ ปางมารวิชัยเนื้อสำริด สร้างในสมัยสุโขทัยอายุมากกว่า600 ปี นะครับองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่วัดมเหยง นะครับอยุธยาองค์กลางที่วัดราชนิมิตรคือวัดนี้นะครับ วัดราชนิมิตสัทธาธรรมวัดหนองปือสมุทรปราการนะครับ องค์นี้เลยนะครับ หลวงพ่อทอง นี่คือ วิหารหลวงพ่อทอง ครับเป็น พระพุทธรูปหมดเลยนะครับเรียงไปนู่นเลย นี่มีรอยพุทธบาทจำลองด้วย นี่คือบริเวณด้านนอก บริเวณด้านนอกวิหารครับ ข้างหน้าคือพระอุโบสถ วัดหนองปือครับสมุทรปราการ นี่คือบริเวณด้านนอกนะครับ นี่ครับ พระศิวลีครับ พระศิวลี ครับดูอาคารหลังเก่านะครับ พระมงคลสุนทรครูนครับ เป็นเรือนข้างบนเป็นไม้นะครับสวยงามมาก ตรงนี้เป็นอาคาร บริเวณด้านหน้าเป็น ศาลาการประเรียน นี่คือศาลาที่พัก บริเวณด้านข้างพระอุโบสถ มีเสียงเครื่องบินบินผ่านนะครับที่นี่ ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิเลย ตรงนี้คือถนนหน้าวัดนะครับ โซลาร์เซลล์แล้วก็เครื่องบิน เห็นไหมครับ โซลาร์เซลล์ ถนนนี้มีเครื่องบินผมว่า เป็นร้อยๆลำเลยนะครับติดอยู่บนถนน เห็นไหมครับ เครื่องบินทั้งนั้นเลย นู่นยาวไปนู่นเลย เป็นร้อยๆลำดีกว่า ด้านหน้าเป็นบ่อครับเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงปลา เห็นไหมครับ ถนนมีแต่เครื่องบินนะครับ มาดูได้นะครับ เครื่องบิน เต็มไปหมดเลย